บ้านร้างซอยรอดอนันต์เรือนไทยริมบึงตำนานยายแก่ผู้เฝ้าทรัพย์ ในอดีตบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของคุณยายท่านหนึ่งที่เป็นคนที่มีฐานะ แต่ก็อาศัยอยู่ภายในบ้านเพียงผู้เดียว แล้ววันหนึ่งคุณยายนั้นก็ได้เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเพียงลำพัง หลังจากเหตุการณ์ที่คุณยายนั้นเสียชีวิตไปแล้ว หลานๆก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่กันภายในบ้าน แต่ก็ไม่มีใครอยู่ได้เลยสักคน เมื่อวิญญาณของคุณยายนั้นยังคงวนเวียนอยู่ภายในบ้านเพื่อเฝ้าสมบัติหรือหวงสมบัตินั่นเอง บางคนก็เล่าว่าเห็นคุณยายนั้นยืนชี้นิ้วอยู่หน้าบ้าน คอยขับไล่ผู้ที่มาทำเสียงดังหรือผู้ที่มาลบหลู่บางคนก็เล่าว่ามีผู้หญิงแก่ๆมาตะคอกใส่แล้วก็ดึงแขน แต่ส่วนมากคนที่จะเจอคือคนที่ไปลบหลู่นะ แล้วทุกคนล่ะคิดว่าวิญญาณมีจริงหรือเปล่า คอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวจะรออ่าน บ๊ายบาย